สามก๊กตกสะเก็ดเรื่องเล่าเด็ดเกล็ดเล็กน้อยที่อาจจะไม่ค่อยได้เล่า สามก๊กอิ๋น สามก๊กฉบับเวรกรรมข้ามภพชาติ ตอนที่ 1 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสามก๊กตกสะเก็ดกันอีกครั้งนะครับ ห่างหายกันไปนานทีเดียว วันนี้เราจะพาไปเปิดโลกสามก๊กในมุมมองใหม่ที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ คุณเคยได้ยินคำว่าสามก๊กอิ๋นไหมครับ ถ้าไม่เคย วันนี้เรามีเรื่องราวสุดลึกซึ้งเกี่ยวกับเวรกรรมข้ามภพข้ามชาติ การกลับชาติมาเกิด แล้วก็เรื่องเล่าจากยมโลกที่ผูกโยงกับตำนานสามก๊กแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ คำว่าสามก๊กอิ๋นหรือที่ในภาษาจีนกลางอ่านว่าซานกัวอิน แปลตรงตัวว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องสามก๊กครับ นี่ไม่ใช่สามก๊กฉบับที่เรารู้จักกันทั่วๆไป แต่เป็นนวนิยายหรือว่านิทานอิงประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องวิบากกรรมในอดีตชาติ ของตัวละครสำคัญในเรื่องไซ่ฮั่น ก็คือเรื่องสมัยที่เริ่มต้นตั้งราชวงศ์ฮั่นนะครับ ที่พวกเขาจะกลับชาติมาเกิดใหม่ เพื่อชดใช้เวรกรรมกันในเรื่องสามก๊กที่เราคุ้นเคยกัน เรียกว่าบรรดาตัวละครเอกต่างๆทำเวรทำกรรมอะไรไว้ต่อกันในช่วงก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น ก็จะต้องมาชดใช้กรรมกันในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นนี่แหละครับ นิทานเรื่องนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรกในหนังสือเก่าแก่ชื่อว่าอู่ใต้สื่อผิงฮั่ว ซึ่งก็คือบทเล่านิทานประวัติศาสตร์ในยุค 5 ราชวงศ์ 10 อาณาจักร ต่อมาในหนังสือสามก๊กจีเพงอวย ได้เปิดเรื่องด้วยบทกวีที่เล่าถึงบุพกรรมของโจโฉเล่าปี่และซุนกวน มีใจความว่า กังตังสินทูภูเสฉวน โจโฉควรครองถิ่นกลางอย่างกล้าหาญใช่ทั้งสามมักใหญ่ใจทะยาน เกิดมาผลาญจองเวรเก่าองค์เล่าปัง โอ้โห นี่มันเป็นการเกริ่นว่าทั้งสามคนนี้ที่เกิดมาเป็นเจ้าในยุคสามก๊กนี่นะครับ แต่ก่อนหน้าในช่วงตั้งราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเขาทั้งสามเคยมีเวรกรรมกับ องค์เล่าปัง หรือหลิวปัง หรือปฐมจักรพรรดิราชวงศ์ฮั่นคนแรกฮั่นเกาจู่นั่นเอง บทกวีนี้บ่งบอกเป็นในว่าโจโฉเล่าปี่และซุนกวนไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือวิญญาณจากชาติปางก่อนที่เวียนว่ายมาใช้กรรมร่วมกัน นิทานเรื่องสามก๊กอิ๋นนี้อยู่ส่วนต้นของ ก่อนที่จะเข้าเรื่องสามก๊กที่เราคุ้นเคยนะครับ ซึ่งต่อมาเมื่อหลอกว้านจงเอามา ปรับปรุงเนื้อหาใหม่เนี่ยจึงได้ตัดสามก๊กอิ๋นส่วนนี้ออกไปเสียนะครับ ถัดมาในสมัยราชวงศ์หมิง เฟิงเมิ่งหลง กวีชื่อดังของจีนได้เอาเรื่องนี้ไปต่อยอดเป็นนิทานชื่อว่าซือหม่าเหมียวพิพากคดีในยมโลกครับ โดยขยายความจากคดีเดียวกลายเป็น4คดี มีวิญญาณอีกหลายดวงที่กลับชาติมาเกิดเพื่อชดใช้กรรมกันในยุคสามก๊ก และอีกครั้งในปลายสมัยราชวงศ์ชิง มีนักเขียนใช้นามปากกาว่าจุ้ยเย่ซันเหรินหรือคนภูเขาเมาจันนำเรื่องนี้มาเรียบเรียงใหม่ ขยายจาก4คดีเป็น9คดี และทำให้สามก๊กอิ๋นกลายเป็นนิยายเวรกรรมสุดเข้มข้นที่มีเนื้อหาเต็มไปด้วยเรื่องราว การกลับชาติมาเกิดของตัวละครที่มีบทบาทในประวัติศาสตร์มากมาย สำหรับในสยามนั้น ต้นฉบับเก่าแก่ที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบันเป็นต้นฉบับพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์แกะไม้แกะสลัก เมื่อพ.ศ. 2499 แต่คาดว่าน่าจะแปลเป็นภาษาไทยไว้ตั้งแต่เมื่อพ.ศ. 2428 ช่วงต้นรัชกาลที่ 5 ดังมีข้อความตอนต้นของนิทานสามก๊กอิ๋น อยู่ว่าณวันพุธขึ้น4ค่ำเดือน9ปีระกาสัปตศกจุลศักราช 1247 ได้แปลนิทานจีนเรื่องนี้นะครับ ขอเกริ่นก่อนเข้าเรื่องสักนิดนึงนะครับว่าในการเล่าเรื่องสามก๊กอิ๋นเนี่ย ขอใช้สำนวนจีนกลางนะครับแล้วก็อาจจะควบคู่ไปกับสำเนียงฮกเกี้ยนที่เราคุ้นหูกันด้วยผมก็จะกล่าวควบคู่กันไปเลยทั้งสองชื่อเนาะทั้งตัวละครในสมัยไซ่ฮั่นแล้วก็ตัวละครในสมัยสามก๊กด้วยนะครับเนื้อเรื่องหลักที่เราจะเล่าในวันนี้นะครับ ผมก็ได้เรียบเรียงมาจากมูลเหตุสามก๊กหรือสามก๊กอิ๋นฉบับแปลใหม่ นะครับโดย จุยเย่ซันเหรินหรือคนภูเขาเมาจันดังที่ได้กล่าวไปนะครับและก็แปลเป็นไทยโดยท่านอาจารย์กนกพรนุ่มทองนะครับก็ทำให้เราได้รับรู้อรรถรส ของสามก๊กอิ๋นเนี่ยฉบับสมบูรณ์เนาะเพราะว่าฉบับเดิมที่ได้แปลไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดหายไปหลายส่วนนะครับรวมถึงสำเนียงก็เป็นสำเนียงจีนฮกเกี้ยนที่เราคุ้นหูกัน เมื่อไปเทียบกับไซ่ฮั่นที่อาจจะคุ้นหูกับภาษาจีนกลางมากกว่าเนี่ยก็อาจจะทำให้สับสนไปสับสนมาได้ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันดูครับว่าเรื่องราวเวรกรรมของตัวละคร ในไซ่ฮั่นและสามก๊กที่ข้ามภพข้ามชาตินั้นเป็นยังไงกันบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องสามก๊กอิ๋นเนี่ยนะครับเริ่มต้นกล่าวว่าในสมัยจักรพรรดิฮั่นหวนตี้ หรือพระเจ้าฮวนเต้นะครับแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกณเมืองอี้โจวหรือเมืองเอ็กจิ๋วนะครับมีบัณฑิตสอบราชการไม่ติดอยู่คนหนึ่งนามว่าซือมาเหมี่ยวหรือสำเนียงฮกเกี้ยนเรียกว่าซูมาเบียวชื่อรองว่าจ้งเซียงหรือตองสอง ในวัยเยาว์ได้ชื่อว่ามีสติปัญญาสูงส่งอีกทั้งยังมีความซื่อสัตย์สุจริตเรียกว่าเพียบพร้อมเหมาะสมแล้วครับที่จะได้เป็นขุนนาง แต่นายซือหม่าคนนี้ก็เพียรพยายามสอบแล้วสอบเล่าข้ามรัชกาลจากฮั่นหวนตี้จนมาถึงฮั่นหลิงตี้หรือที่เราคุ้นชื่อกันในสามก๊กว่าพระเจ้าฮั่นเลนเต้ก็แล้วนะครับ นายซือหม่าคนนี้ก็ยังสอบไม่ติดเสียทีเพราะราชวงศ์ฮั่นในยุคนี้นั้นเน้นเส้นสายมากกว่าเน้นการสอบนะครับการซื้อขายตำแหน่งเป็นเรื่องปกติในวงราชการข้าราชการน้ำดีแม้มีผลงานก็ยังต้องยัดเงินเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่งนับประสาอะไรกับบัณฑิตชาวบ้านไร้ชื่ออย่างซือหม่าจ้งเซียงคนนี้นะครับ ซือหม่าจ้งเซียงเพียรพยายามสอบอยู่อย่างนั้นแหละครับจนอายุล่วงเข้าถึง50ปีก็ยังไม่สมหวัง จึงได้แต่งบทกวีเขียนความคับแค้นก่นด่าฟ้าบ่นสวรรค์ไปเรื่อย8วรรคสุดท้ายที่ซือหม่าจ้งเซียงเสียดสีไปถึงสวรรค์และยมโลกมีใจความว่า ได้ดีหรือตกต่ำกำหนดชัดแต่ชาติเก่าถามครากำหนดเอาชั่วดีใหญ่ไม่แยกกรองคนดีต้องจมปลักคนชั่วมักพานพยองที่ยมราชหากข้าครองกิจในโลกย่อมคู่ควร แต่งเสร็จอย่างนั้นแล้วก็อ่านวนอยู่หลายรอบครับก่อนจะเกิดอารมณ์ของขึ้นขึ้นมา แล้วก็เผากลอนเซตนี้นะครับเย้ยฟ้าท้าดิน ท้าทายว่าลิขิตสวรรค์ไม่ยุติธรรมหากตัวข้านั้นได้มีโอกาสพิพากษาคนในยมโลกย่อมทำได้ดีกว่านี้แน่ เรื่องนี้เทวดาเดินหนที่เข้าเวรตรวจโลกมนุษย์อยู่ได้ยินพอดีครับก็วิ่งแจ้นไปฟ้องเง็กเซียนฮ่องเต้ครับเง็กเซียนฮ่องเต้ได้ฟังนะครับก็พิโรธไอ้หนุ่มคนนี้มากสั่งเทวดาไปจับตัวซือหม่าจ้งเซียงมาลงโทษ แต่เทพไท่ไปจินซิงนะครับหรือไท่แปะกิมแชร์ของเรานี่เอง ท่านผู้เฒ่าเนี่ยออกมาคัดค้านโดยเห็นว่าเจ้าหนุ่มคนนี้กล้ากล่าววาจาโอหังต่อสวรรค์และยมโลก แม้จอหองแต่ก็มีความสามารถสูงหากลงโทษเสียเลยเขาย่อมไม่ยอมเป็นแน่ เรื่องราวในยมโลกล้วนเป็นคดีที่ยาก ลองให้เขาตัดสินดูสักหน่อยหากทำไม่ได้ค่อยลงโทษก็ยังไม่สาย ไอ้หนุ่มซือหม่าคนนี้ย่อมไร้คำพูดโต้แย้งสวรรค์ได้ เง็กเซียนฮ่องเต้ได้ฟังดังนั้นก็อนุญาตตามที่ไท่ไป๋จินซิงว่า เทวะองค์การดังกล่าวของเง็กเซียนฮ่องเต้ถูกถ่ายทอดลงมาถึงยมโลก เงียมล่ออ๋องหรือพญามัจจุราชเจ้าแห่งนรกก็ให้ทหารผีไปเอาดวงวิญญาณของซือหม่าจ้งเซียนลงมายังนรกภูมิครับ วิญญาณของซือหม่าจ้งเซียงถูกทหารผีกุมร่างมานรกทั้งที่ยังไม่ตาย เมื่อเขาเผชิญหน้ากับพญามัจจุราชก็ดีเบตกันเรื่องความยุติธรรมความลำเอียงกันไปหลายคำ จนพญามัจจุราชเจ้าแห่งนรกเราก็เริ่มรำคาญครับ บอกว่าคำกล่าวหาว่าสวรรค์และนรกลำเอียงที่เจ้าบ่นอยู่นั้นน่ะรู้ไปถึงหูเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วพระองค์จึงจะให้เวลาเจ้าหนึ่งราตรี ลองแสดงความสามารถพิพากษาคดีค้างเก่าในยมโลกดูให้สมกับที่อวดอ้างว่า ตัวเองเป็นผู้มีสติปัญญานัก หากตัดสินเป็นธรรมจะประทานความร่ำรวยและยศศักดิ์ให้เจ้าในชาติหน้าแต่หาไม่แล้วเจ้าก็ต้องตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีก ซือหม่าจ้งเซียงได้ฟังดังนั้นก็ยินดีนัก พระยามัจจุราชก็ให้ซือหม่าจ้งเซียงเปลี่ยนชุดทรงเป็นพญายมขึ้นบัลลังก์พิพากษาบุญบาปในยมโลก ยมราชชั่วคราวอย่างซือหม่าจ้งเซียง เรียกสมุหบัญชีนรกเอาบัญชีคดีค้างเก่ามาให้ตรวจดู พบว่ามีคดีต้นราชวงศ์ฮั่นค้างอยู่8คดี ผ่านมาถึง300กว่าปีแล้วก็ยังตัดสินไม่แล้วเสร็จ ซือหม่าจ้งเซียงจึงเรียกคดีเหล่านั้นออกมาพิจารณาและเบิกตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งโจทก์จำเลยและพยานมาตัดสินชำระทีละคดีครับ คดีที่1เข็นฆ่าผู้จงรักภักดีด้วยความอยุติธรรม โจทก์คือหานซิ่นหรือฮั่นสิน เผิงเย่หรือแพอวด และอิงปู้หรือหยินโป้ จำเลยคือพระเจ้าฮั่นเกาจู่หลิวปัง หรือที่เราคุ้นชื่อว่าพระเจ้าฮั่นโกโจเล่าปัง คนเดียวกันนะครับ และพระนางหลี่ฮองเฮา หรือพระนางลี่เฮา ซือหม่าจ้งเซียงเบิกตัวโจทก์คนแรกคือหานซิ่นขึ้นมาก่อน แล้วถามหานซิ่นว่า แต่เดิมเจ้าเป็นเพียงทหารยามของเซี่ยงหวี่หลิวปังเอามาชุบเลี้ยงให้เป็นถึงแม่ทัพใหญ่ เหตุใดจึงคิดคดมาฟ้องเจ้านายเช่นนี้ หานซิ่นได้ฟังก็ตอบว่า ข้าได้รับบุญคุณจากฮั่นอ๋องหลิวปังทำหน้าที่เต็มความสามารถ นับแต่ยกทัพออกจากดินแดนปาสู่ ลอบข้ามเฉินซังทำศึกน้อยใหญ่จนโค่นซีฉูป้าอ๋องเซี่ยงหวี่ลงได้ แต่แล้วหลิวปังกับนางหลี่ฮองเฮากับคิดคดใส่ความข้าว่าเป็นกบฏ ให้เซียวเหอ หรือเสียวโหมาทำอุบายลวงข้าไปสังหาร ตระกูลข้าถูกประหาร3ชั่วโคตรผ่านมา300ปีแล้วยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ยมราชชั่วคราวอย่างซือหม่าจ้งเซียงจึงว่า ตัวเจ้าเป็นถึงจอมทัพใหญ่ไฉนจึงมีแต่ความกล้ากลับไร้ปัญญาไม่มีใครช่วยคิดอ่านเอาชีวิตรอดเลยหรือ หานซิ่นได้ฟังก็ตอบจ้งเซียงไปว่า แต่เดิมข้ามีกุนซือชื่อไขว้เช่อ หรือไขว้ทง หรือสำเนียงฮกเกี้ยนเรียกว่ากวยถอง แต่คนนี้เริ่มต้นแต่กลับไร้ปลายไม่ช่วยข้าให้ตลอดข้าจึงต้องกลอุบายของสตรีถูกเอาชีวิตไปได้ ซือหม่าจ้งเซียงจึงให้เบิกตัวไขว้เช่อมาสอบถามว่าทำไมเจ้าถึงไม่ช่วยเหลือเจ้านายให้ตลอด ไขว้เช่อจึงว่าไม่ใช่ข้านั้นคิดการไม่ตลอดแต่เพราะหานซิ่นไม่ฟังคำตรงตัวเองจึงประสบภัยเมื่อครั้งที่หานซิ่นตีได้แคว้นฉีข้าถือสารไปหาฮั่นอ๋องหลิวปังขอให้แต่งตั้งหานซิ่นเป็นรักษาการฉีอ๋อง ในครั้งแรกนั้นหลิวปังโมโหมากแต่เพราะมีจางเหลียงกับเฉินผิงสองคนคอยสะกิดเตือนอยู่ข้างๆจึงยอมแต่งตั้งหานซิ่นเป็นฉีอ๋อง ข้าเห็นอาการนี้แล้วจึงกลับมาบอกให้หานซิ่นแยกตัวเป็นก๊กที่3คานอำนาจแบ่งแผ่นดินกับหลิวปังและเซี่ยงหวี่เพราะเห็นแล้วว่า ช้าเร็วในการข้างหน้าหลิวปังไม่เก็บหานซิ่นเอาไว้แน่ หานซิ่นฟังแต่ไม่ยอมทำตามข้าจึงคิดว่า ถ้าอย่างนี้ไม่ช้าก็เร็ว หานสิ้นก็ตายอยู่ดี ข้าก็ไม่อาจที่จะอยู่ตายไปเป็นเพื่อนหานสิ้นได้ จึงแกล้งบ้าเสียสติกลับบ้านเกิด ซือหม่าจ้งเซียงหันกลับไปถามหานสิ้นอีกว่า ทำไมเจ้าไม่ฟังคำเตือนของไคว่เช่อทำให้ต้องประสบเหตุดังนี้ หานสิ้นจึงตอบว่า เพราะเคยมีหมอดูเทวดานามว่าสีฟู่ หรือสำเนียงฮกเกี้ยนเรียกว่าคอฮก ทำนายว่าข้าอายุยืนถึง 72 ปี จึงไม่อาจหักใจทรยศฮั่นอ๋องได้ ใครจะมาคิดว่าต้องมาตายด้วยอายุเพียง 32 ปี เมื่อได้ฟังดังนั้น ซือหม่าจ้งเซียงจึงให้เบิกตัวสีฟู่มาไต่สวนเพิ่มเติม แล้วถามว่าทำไมเจ้าถึงทำนายว่าหานซิ่นจะมีอายุถึง 72 ปี สีฟู่จึงตอบว่า ตามจริงแล้วดวงชะตาของหานซิ่นควรเป็นเช่นนั้น แต่เพราะหานซิ่นทำกรรมหนัก ข้อ 1 คือสังหารคนบอกทางเมื่อตัวเองหนีมาจากเซี่ยงหวี่ เพราะกลัวคนจะตามมาจับได้ นี่ทำให้อายุไขเขาลดลงไป 10 ปี 2 คือเมื่อฮั่นอ๋องผู้เป็นนายได้แต่งตั้งหานซิ่นเป็นแม่ทัพแล้ว หานซิ่นปล่อยให้ฮั่นอ๋อง ดันล้อรถตัวเอง เป็นผู้น้อยไม่รับคำนับจากผู้ใหญ่ แต่ใช้เขาในการดันล้อรถอีกทำให้อายุไขลดลงไป 10 ปี ข้อ 3 คือเมื่อแคว้นฉียอมแพ้แล้ว หานซิ่นกลับล้างผลาญเขาจนสิ้นแคว้น เป็นเหตุให้ลี่สือฉีกุนซือเฒ่าของหลิวปังต้องตาย นี่ก็ทำให้อายุไขเขาลดลงไปอีก 10 ปี และข้อที่ 4 คือหานซิ่นบีบคั้นเซี่ยงหวีเจ้านายเก่าให้ต้องเชือดคอตายริมแม่น้ำอูเจียง นี่ก็ทำให้อายุไขเขาลดลงไปอีก 10 ปีสิริรวมแล้วตามโชคชะตาเดิมที่ต้องมีอายุ 72 ปี เมื่อทำกรรมหนัก 4 ประการนี้ทำให้อายุไขลดลงไปถึง 40 ปี ซือหม่าจ้งเซียงจึงว่าสีฟูเจ้ารู้อนาคตได้ทำไมไม่ตักเตือนหานซิ่น สีฟูก็โขกหัวขออภัยไม่กล่าววาจาใดอีก หานซิ่นยังกล่าวอีกว่าเซียวเหอหรือเสียวโหอัครมหาเสนาบดีแห่งราชวงศ์ฮั่นแต่เดิมเคยสนับสนุนข้าเป็นแม่ทัพใหญ่แต่ต่อมาภายหลังกลับลวงข้าเข้าไปให้พระนางหลี่ฮองเฮาประหารกลับไปกลับมาไม่แน่นอนยังข้องใจอยู่จนถึงบัดนี้ ซือหม่าจ้งเซียงจึงให้เบิกตัวเซียวเหอมาให้การ เมื่อเซียวเหอมาถึงจึงให้การว่าแต่เดิมนั้นหานซิ่นเป็นคนมีความสามารถแต่ไม่มีคนเห็นค่า ข้าจึงช่วยส่งเสริมเขาให้เป็นแม่ทัพใหญ่ จนเมื่อสถาปนาราชวงศ์ฮั่นเฉินซีเพื่อนของหานซิ่นก่อกบฏฮั่นเกาจู่หลิวปังระแวงในตัวของหานซิ่นให้พระนางหลี่ฮองเฮาจับตาดูเขาไว้ระหว่างที่หลิวปังออกไปปราบกบฏเฉินซี ข้าได้ทักท้วงแล้วว่าไม่ปรากฏหลักฐานว่าหานซิ่นร่วมมือกับเฉินซีขอให้คอยดูไปก่อน แต่ไม่คาดคิดว่าเซี่ยกงจู้ หรือในสำเนียงฮกเกี้ยนที่เรียกว่าเซียกองตู่ บ่าวในบ้านของหานซิ่นกลับทำหนังสือกราบทูลฮองเฮาว่าหานซิ่นคิดการกบฏจริง พระนางหลี่ฮองเฮาขู่ให้ข้าไปลวงหานซิ่นมาสังหารไม่เช่นนั้นแล้วจะถือว่าข้าสมคบกับหานซิ่นไปด้วยที่ทำไปก็เพราะความจำใจโดยแท้ หานซิ่นได้ฟังอยู่ข้างๆก็แค้นใจกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นในเวลาที่ตระกูลของข้าถูกประหารล้างโคตรภายหลังจากข้าเสียชีวิต ทำไมท่านจึงไม่ออกปากพูดช่วยเหลือบ้างช่างใจดำเสียเหลือเกิน เซียวเหอได้ฟังก็ก้มหน้าไม่อาจกล่าววาจาอันใดเพราะคิดว่าตัวเองก็ไม่ได้ช่วยจริง ยมราชซือหม่าจ้งเซียงก็ให้จดคำให้การเหล่านี้ไว้ แล้วจึงให้เบิกตัวเหลียงอ๋องเผิงเย่ หรือในสำเนียงฮกเกี้ยนที่เรียกว่าแพอวดโจทย์รายที่สองเข้ามาให้การเพิ่มเติม เผิงเย่ให้การว่าในกรณีของเขานั้นถูกพระนางหลี่ฮองเฮาเรียกตัวเข้าวังกระทันหันในยามวิกาล ในขณะที่ฮ่องเต้ฮั่นเกาจู่เสด็จออกไปทำศึกภายนอก เพราะพระนางมีกำหนัดราคะในตัวของเผิงเย่เนื่องจากว่าตัวเผิงเย่นั้นรูปงาม แต่พอเผิงเย่ไม่เล่นด้วยก็ให้ทหารรุมเอาลูกตุ้มทุบจนตาย หลังจากนั้นก็คบคิดกับนางหลี่ซีหรือที่สำเนียงฮกเกี้ยนเรียกว่านางลิซูผู้เป็นน้องสาว ให้สับร่างเอาเนื้อทำเป็นซุปห้ามเอาไปฝัง แล้วใส่ความประหารตระกูลเผิงเย่อีก3ชั่วโคตร พระนางหลี่ฮองเฮาที่อยู่ด้านข้างได้ยินก็เถียงกลับว่าแต่โบราณมาได้ยินว่ามีแต่ชายเกี้ยวหญิงไม่เคยได้ยินหญิงเกี้ยวชายแท้จริงแล้วเผิงเย่พูดจาลวนลามนางในข้าจึงต้องลงโทษประหาร เผิงเย่ก็เถียงต่อว่า ตอนที่พระนางถูกจับตัวไปอยู่ในค่ายแคว้นฉู่ ได้ยินว่าพระนางมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเซินซือฉีคนรับใช้ มิหนำซ้ำยังลักลอบเป็นชู้กับเซียวเหอถึงขนาดเรียกเขาว่าขุนนางผู้เป็นที่รัก แต่ข้าผู้เป็นคนซื่อตรงกลับได้รับโทษอย่างไม่ยุติธรรม พระนางหลี่ฮองเฮาได้ฟังก็อับอายจนก้มหน้านิ่งไม่กล้าพูดอะไร ซือหม่าจ้งเซียงถามต่อว่า เหลียงอ๋องเผิงเย่เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าไม่ได้รับความยุติธรรม ทำไมเวลาที่ตระกูลเจ้าถูกประหารล้างโคตรไม่เห็นมีใครมาทักท้วงให้ความยุติธรรมแก่ตระกูลเจ้าบ้าง เผิงเย่จึงว่า แต่เดิมข้ามีที่ปรึกษาคนหนึ่งชื่อฮู่เช่อหรือสำเนียงฮกเกี้ยนเรียกยงเทียด แต่กลับหลบลี้หนีหายไปไม่ได้มาช่วยออกหน้าทัดทานช่วยเหลือแต่อย่างใด ซือหม่าจ้งเซียงจึงเรียกตัวฮู่เช่อเข้ามาไต่สวน ฮู่เช่อจึงอธิบายว่า นับตั้งแต่หานสิ้นถูกลวงสังหารข้าก็เตือนเผิงเย่มาโดยตลอด วันนั้นฮองเฮาเรียกตัวเหลียงอ๋องเผิงเย่เข้าเฝ้ากลางดึกข้าเตือนเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟังจึงจำเป็นต้องหลบหนีไป ซือหม่าจ้งเซียงจึงว่า เจ้าเป็นข้าแต่ไม่ช่วยเหลือนายเมื่อมีภัยกลับไม่ช่วยตระกูลเขาอีก แบบนี้ เท่ากับนิ่งดูดาย ดูจะไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่ จึงให้เสมียนนรกจดข้อความไว้ แล้วจึงให้เบิกตัวโจทก์คนที่สามคือจิ่วเจียงอ๋องอิงปู้หรือที่ฮกเกี้ยนเรียกว่ากิ่วกังอ๋องหยินโป้มาให้การเป็นรายต่อไป ยังไม่ทันที่อิงปู้จะให้การ ดวงวิญญาณของฮั่นเกาจู่หลิวปังที่อยู่ข้างๆก็ตะโกนด่ามาว่า กรณีของหานซิ่นกับเผิงเย่นั้นข้าก็นึกเสียใจอยู่แต่กับโจรหน้าสักอย่างอิงปู้นี้โอหังสังหารทูตคิดชิงแผ่นดินข้ายังมีหน้ามาฟ้องร้องข้าอีกหรือ อิงปู้สวนกลับว่าหลิวปังท่านอย่าพูดดีกว่าข้าจะเล่าความจริงให้พวกท่านทุกคนในที่นี้ฟัง วันนั้นข้านั่งอยู่ริมน้ำมีราชทูตจากฮ่องเต้มาแจ้งว่าพระองค์พระราชทานแกงเนื้อสับมาให้ข้ากินข้ากินไปได้ไม่กี่คำปรากฏว่าเคี้ยวไปเจอเล็บมนุษย์ก็อ้วกออกมาข้าชักกระบี่คาดคั้นทูตคนนั้นจนมันยอมบอกว่านี่เป็นเนื้อของเหลียงอ๋องเผิงเย่ ข้าจึงสังหารมันไปนี่ต่างหากคือจุดเริ่มต้นของการที่ข้ากบฏต่อหลิวปัง แต่ท้ายที่สุดข้าก็ถูกหลิวปังปราบยังแค้นใจไม่หายอยู่จนบัดนี้ขอท่านยมราชให้ความเป็นธรรมแก่ข้าด้วย ซือหม่าจ้งเซียงได้ฟังคำให้การของอ๋องทั้งสามจบก็เห็นว่าฮั่นเกาจู่ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมแก่พวกเขาทั้งสามจริง แผ่นดินฮั่นได้พวกเขาทั้งสามช่วยช่วงชิงมาแต่พวกเขากลับต้องตายโดยไม่สมควรชาติหน้าคงต้องให้พวกเขาแบ่งแผ่นดินฮั่นเป็นสามส่วนให้สมกับความดีความชอบที่ได้ทำไว้ ในคดีนี้ซือหม่าจ้งเซียงจึงให้ผู้เกี่ยวข้องลงลายมือชื่อเอาไว้แล้วให้นำตัวออกไปก่อน จบคำให้การของทั้งโจทก์ พยานและจำเลยในคดีแรกไปแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลายคนคงจะเริ่มเดากันได้แล้วนะครับว่าตัวละครแต่ละตัว ใครจะถูกส่งไปเกิดเป็นใครในยุคสามก๊กกันบ้าง ในตอนหน้ายังมีอีกหลายคดีให้เราติดตามกันต่อว่าใครได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ต่อกันและน่าจะเกิดมาเป็นใครในยุคสามก๊กกันบ้างติดตามกันได้ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ